สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินนะคะ พาเพื่อนๆมาสักการะเทวสถานโบสถ์พราหมณ์นะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นโบสถ์ที่สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง อยู่ตรงแถวบริเวณเสาชิงช้านะคะ ใกล้ๆวัดสุทัศน์เลย อ่าแต่เขาจะไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ เขาจะเปิดตามฤกษ์ของพราหมณ์ค่ะ ซึ่งด้านด้านหน้าค่ะ เขาจะมีการบอกตำแหน่งวิธีการไหว้ว่าลำดับต้องไหว้อะไรก่อนนะคะลำดับแรกนะคะ จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ อยู่ฝั่งขวามือค่ะ แล้วก็กลับมาที่พระพรหมตรงทางเข้านะคะ แล้วก็อันดับที่สามเป็นพระนารายณ์ อันที่สี่เป็นศิวลึงค์นะคะ แล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นพระอิศวรค่ะ อ่า อันนี้เป็นลำดับอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็ข้อห้ามค่ะ คือเขาเอิญเขาห้ามบันทึกแล้วก็ถ่ายรูปข้างในและ ดังนั้นแอดมินเลยถ่ายได้แค่บริเวณข้างนอกนะคะ ด้านข้างอะค่ะ จะมีที่เช่าวัตถุมงคลนะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ สามารถเช่าไปบูชากันได้นะคะ เขาว่ากันว่าตรงเนี้ยขออะไรก็สมหวังนะคะเพื่อนๆ ไว้แอดมินเอาคลิปดีๆมาลงอีกนะคะ ติดตามกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ